ตอนนี้เขาเริ่มมีดอกแล้วเห็นไหมคะ ดอกของเขาจะมีลักษณะสีขาว สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วค่ะ วารุตาเป็นผู้หญิงวัย 50 อัพค่ะ ใกล้เฉียดจะ 60 แล้วล่ะค่ะ แล้วจะมีผักตัวหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยให้ผู้หญิงวัยทองหรือ สาวที่เหลือน้อยลงไปทุกวันแล้วนะคะ เป็นตัวช่วยปรับฮอร์โมน แล้วก็ช่วยเรื่องโรคไขข้อกระดูกต่างๆ และก็ที่สำคัญนะคะ สำหรับบุคคลที่ นอนไม่หลับมีการวิตก กังวลสะดุ้งตื่นผวามาตอนกลางคืน ผักตัวนี้ช่วยได้ค่ะ สรรพคุณของวรุตาอยากจะบอกว่าครอบจักรวาลกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วเป็นผักที่ทานอร่อย ทานสดก็ได้ ทานลวกก็ได้ และก็เป็นผักที่ หาไม่ยากค่ะ พอเอ่ยชื่อใครๆก็รู้จักค่ะ แล้วก็เขามีความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขามีสรรพคุณ 3 ค่ะ 3 นั่นก็คือใบของเขาจะต้องมี 3 ใบ แล้วก็ ตัวกิ่งของเขา ตัวก้านของเขาก็จะต้องมีเป็นสามเหลี่ยมสามมุมด้วยกันค่ะ แหม อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าผักป่าตัวนั้นที่วรุตาหมายถึงคือผักอะไร แหมไม่อยากจะบอกเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆ แบบ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ผักตัวนั้นที่วรุตาเอ่ยถึงนั่นก็คือผักชีล้อมนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ผักชีล้อมฝรั่งนะคะ เอ๊ะ แล้วทำไมถึงชื่อผักชีล้อมฝรั่ง แน่นอนค่ะ เขาต้องมีกลิ่นคล้ายกับผักชีล้อมฝรั่ง ถ้า ไม่มีกลิ่นคล้ายผักชีล้อมนั่นก็คือไม่ใช่ผักชีล้อมนะคะ แล้วเมื่อกี้ที่วรุตาบอกว่าเขาจะต้องมีสามสามนั่นก็คือใบของเขาจะต้องมี3ใบเห็นไหมคะ มี3ใบค่ะ เห็นไหมคะ นี่3ประการหนึ่ง และก็3ประการที่2นั้นก็คือเขาจะต้องเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เดี๋ยวใบนี้วรุตาก็เก็บนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก้านของเขาก็จะเป็นเหลี่ยม เห็นไหมคะ ก้านของเขาจะต้องเป็นเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆ ย้ำนะคะ ดูใบ3ใบประการที่1นะคะ แล้วก็มาดูก้านของเขาค่ะ ตอนนี้เขาเริ่มมีดอกแล้วเห็นไหมคะ ดอกของเขาจะมีลักษณะสีขาว ดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะ ดูกันให้ชัดก่อนนำมารับประทานนะคะ นี่คือใบของเขาที่ยังเล็กอยู่นะคะ ไม่ว่าเขาจะเล็กหรือแก่ขนาดไหน เขาก็ต้องมี3ใบเสมอนะคะ 3ใบเสมอนะคะ แล้วเมื่อเขาแก่ตัวใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ แล้วเราจะนำส่วนไหนของเขามารับประทาน ส่วนใหญ่ที่เรานิยมจะนำมารับประทานนั่นก็คือใบอ่อนของเขานั่นเองค่ะ ใบอ่อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยววรุตาขอเก็บนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันด้วยกันค่ะ ว่ารสชาติของเขาจะเป็นแบบไหน ใบนี้เขียวน่าทานจริงเลยค่ะ ยอดนี้ก็ยังอ่อน เดี๋ยววรุตาขอเก็บนิดหนึ่งนะคะ ขอตรงนี้นิดหนึ่งค่ะ วรุตาเก็บได้พอสมควรแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งชิมกันด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเก็บดอกก็ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเอาดอกนี้ไป เก็บดอกนี้นะคะ เดี๋ยวไปชิมด้วยกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ เราจะนำยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ นำไปทาน ไปนึ่ง กินคู่กับผัก กินคู่กับปลา กินคู่กับน้ำพริก อะไรได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวรุตาจะมาชิมกันแบบสดๆกันเลยนะคะ หอมผักชีล้อมฝรั่งแบบไหนแบบนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆย้ำนะคะ ถ้าคิดว่าจะไปเก็บผักชีล้อมฝรั่ง เขาจะต้องมีกลิ่นเหมือนกับผักชีล้อมบ้านเราค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย โอ้โห ผักตัวนี้นะคะ สรรพคุณเป็นยาครอบจักรวาลสำหรับสตรีวัย 50 อัพค่ะ ผักตัวนี้ทานได้ทุกเพศทุกวัย แต่สำหรับบุคคลที่มี 50 อัพ สตรีโดยเฉพาะสตรีที่มี 50 อัพ ต้องรีบไปหามารับประทานนะคะ เหมือนอย่างที่วรุตาเคยเกริ่นไปเมื่อกี้ เป็นการปรับฮอร์โมนและช่วยเสริมสร้างกระดูกข้อของเราให้แข็งแรง อาฮ่าวรุตาลืมบอกไปนิดนึงค่ะ เขามีทั้งแคลเซียม แมกนีเซียม วิตามินเต็มเลยค่ะ ทุกตัวที่ร่างกายของเราต้องการมีครบ ในตัวผักชีล้อมฝรั่งตัวนี้ใครพลาดถือว่าชีวิตนี้ วรุตาไม่อยากจะบอกเลยค่ะ จะไปทำสมูทตี้ก็ได้ค่ะ สมูทตี้ทำแบบไหนหรือคะ ง่ายๆค่ะ ล้างผักให้สะอาด นำไปปั่นกับน้ำสะอาด แค่นั้นละค่ะ ดื่มทุกตอนเช้า หรือบางคนอาจจะดื่มเช้ากลางวันเย็น หรือก่อนนอนก็ได้ค่ะ จะช่วยให้ร่างกายของเราได้รับวิตามินอย่างเต็มที่ ช่วยเสริมสร้างกระดูก และช่วยปรับฮอร์โมนของสาววัย 50 อัพด้วยค่ะ โอ้ย แค่ฟังแล้วแบบ วรุตาอยากจะเอาไปให้เพื่อนๆ และก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยทีเดียวค่ะ แล้วสิ่งหนึ่งที่วรุตาอยากจะเตือนนิดนึงนะคะ ดอกของเขา อย่าเห็นว่าเป็นดอกแบบนี้แล้วคิดว่าเป็นดอกผักชีล้อมฝรั่งนะคะ ไม่ใช่นะคะ ถ้าเราไม่เห็นว่าเขาเกิดจากกอของผักชีล้อมฝรั่งจริงๆ ห้ามเก็บค่ะ ห้ามเด็ดขาดเลย เพราะว่าจะมีตัวลักษณะที่เป็นคู่เหมือนตัวนั้นมีพิษค่ะ มีพิษ ฉะนั้นถ้าไม่เห็นว่า เขาเกิดจากต้นผักชีล้อมจริงๆ ไม่เก็บ ไม่กิน นี่คือตัวนี้ที่วรุตาเก็บดอกเข้ามา เพราะว่าเห็นว่าเขาโตมาจากกิ่งของเขาค่ะ 3 ใบนะคะ 3 ใบนะคะ เห็นนะคะเพื่อนๆ ฉะนั้นย้ำนะคะ ผักชีล้อมเพื่อความชัวร์ เก็บแค่ใบของเขาเท่านั้นเองมารับประทานค่ะ แค่นั้นเราก็ได้วิตามินอย่างเต็มที่แล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนอย่าลืม กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับวรุตาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย